โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีชาวทุกคนนะครับ ดูการชับมิดไปแล้วก็ โอเค แค่นี้พอ เรามาดูศึกระหว่างเรอัลมาดริดเจอกับวิลลาเรอัลนะครับ <coughs> โอเค let's go ไม่เป็นการให้เสียเวลาครับ วันนี้ เรอัลมาดริดเจอกับวิลลาเรอัล แมตช์สำคัญประวัติศาสตร์ ออกนำด้วยคริสเตียโน โรนัลโด และก็เบนเซม่า มา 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 เริ่มครับ ให้คุณชมแบบสวัสดิภาพ ไม่ให้ชมแบบกระทืบหน้ากันนะครับ อย่าเด็ดขาด เราจะชนะในบ้านเด็ดขาดแล้วยิง โอกาส โอกาสทอง โอกาสทองคำแล้ว เปิด เปิดแล้วให้เขาเนี่ย จะบุกก็ไม่ได้บุกครับ เซน่า และยิง ยิงซ้ายตัวเองทำไม ขอถามแค่นี้คำเดียวได้ไหม เพื่ออะไร โอเคครับ ก็ได้จบครึ่งแรกเป็นโดยสกอร์ 0-0 นะครับ เราไปดูครึ่งหลังกัน มึงกะทำไร มึงกะทำไรอะ เซนนา มึงกะทำไร โอ้โห แล้วได้ครับ เซนนา ส่งมา โอ้ย แล้วว่างด้วย ชิป ข้างหมอ รอสซี่ เลี้ยงมา ยิงไกล 1-0 1-0 1 โอ้โห โอ้ย ไม่ได้ครับ พลาดโอกาสทองเลยครับ ทองคำด้วย เปิดมา พักอกได้แล้ว มีโอกาส เซนนา ตอนนี้ดูเหมือนว่า บุกสวนกลับกันทั้งคู่ครับ แต่ว่าเป็นเรอัลมาดริดที่ทำผลงานนอกบ้านไม่ได้นะครับ ออกไปเลย ไม่ต้องกลับมาอีกนะ ส่งมาให้ ตอกส้นเข้ามา บอลอยู่ที่เปเป้ เปเป้ลุยพลาดแล้ว ยิงไกล ติดบล็อกครับ ติดบล็อก โอ้โห เอาแล้วยังได้อีก เตะทิ้งมา ยังติด เอาแล้วยังได้ครับ เซนนา ตอกส้นมาให้ลูกนี้ เอาแล้วส่งผิดพลาดแล้วเซนนา มาอยู่ที่เอ็นโก้ เอ็นโก้ โอ้โห เลี้ยงเบนเซม่า เบนเซม่า โอ้โห ไม่ได้ครับ เบนเซม่า ส่งไกล ไม่ได้ครับ ขอจบกันเลย 0-0 ครับ จบเกม เสมอกันอีกแล้วนะครับ ดูอันดับเรายังอยู่ที่ 2 ตาราง ห่างกันแค่ 1 แต้มครับ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปด้วยนะครับ อาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆ ก็พอนะครับ บายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปครับ ผมครับ